เราอยากจะทำงานให้เกิดความสามัคคี ให้เกิดความรักสมัครสมานกันมีเมตตากันให้อภัยกันอย่างเนี้ย พระเจ้าบอก ลองไปดูในสารานิยธรรมหกประการ สารานิยธรรมหกเนี่ย พระองค์จะบอกเอาไว้ว่าธรรมะที่ทำให้เกิดความรักกันความสามัคคีกัน ความเป็นพวกพ้องเดียวกัน เกิดขึ้นได้เพราะอะไร สารานิยธรรมหกประการพระองค์บอกว่า ภิกขุนั้นเข้าไปตั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตากับ เพื่อนสัพพมจารีด้วยกันกับผู้ร่วมงานด้วยกัน เราต้องประพฤติกายวาจาใจ อันประกอบด้วยเมตตาพระองค์บอกว่า ธรรมแม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นพวกเดียวกัน องค์กรต้องการความสามัคคีมาอันดับหนึ่ง ไม่สามัคคีไม่ได้พังถ้าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำแล้วจะมารวมกันเป็นองค์กรทำอะไร ใช่ไหมมันก็เละพระพุทธเจ้ายังยอมรับเรื่องความสามัคคี ต้องสามัคคีมาอันดับหนึ่งก่อน นี่แยกเป็นสามข้อนะกายวาจาใจประกอบด้วยเมตตาสามข้อไปละจากนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่ง ภิกขุมีลาภเกิดขึ้นโดยธรรมได้มาโดยธรรม ที่สุดเป็นลาภสักว่าอาหารที่ติดเนื่องในบาตรก็บริโภคโดยไม่เกียจกันไว้เพื่อตน บริโภคเป็นสาธารณะกับเพื่อนสัพพมาจารีผู้มีศีล ธรรมแม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกัน เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกัน คือรู้จักแบ่งนะโยม ได้ลาภมาแล้วไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวแบ่งปัน ให้คนอื่นเขาบ้าง ถ้าโยมทำอย่างเนี้ยสามัคคีกัน อีกข้อหนึ่งภิกขุมีศีลไม่ขาดไม่เป็นช่องไม่ด่างไม่พร้อย นะ คือเป็นผู้มีศีลเสมอกันในศีล ผู้เจ้าบอกอีกในพระสูตรหนึ่งว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุ สัตว์ที่มีอัธยาศัยดีจะคบกันกับพวกมีอัธยาศัยดี สัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวก็จะคบกันกับสัตว์พวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์ผู้มีปัญญาจะคบกันกับสัตว์ผู้มีปัญญา สัตว์ผู้มีหิริ ความละอาย มีโอตตัปปะความเกรงกลัวก็จะคบกันกับสัตว์พวกนี้ พระเจ้าบอกว่าภิกขุเธอเห็นไหม ภิกขุที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอานนท์พวกนั้นเป็นพวกพหูสูต เห็นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมกับพระสารีบุตรไหมพวกนั้นเป็นพวกมีปัญญา เห็นพวกที่ เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอนุรุทธะไหมพวกนั้นเป็นพวกที่เลิศด้านทิพยจักขุ แล้วก็บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะคบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุ แม้ในอดีตแม้ในอนาคตแม้ในปัจจุบันก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะสมาคมกันโดยธาตุ ดังนั้นใครที่กำลังสมาคมกันอยู่ก็แสดงว่ากำลังเข้ากันได้โดยธาตุโยมลองศรัทธาคนละแบบสิโยมก็จะไม่คบกัน ศีลคนละแบบก็จะไม่คบกันดังนั้นสัตว์ก็จะแยกกันโดยธาตุของมัน นะไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน นี่ให้ทราบหลักการเอาไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยสอนอย่างนี้นะ และอันสุดท้ายข้อที่หก ธรรมะที่ทำให้เกิดความสามัคคีกัน ภิกขุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกขุมีทิฏฐิอันไกลจากข้าศึกเป็นนิยานิกธรรม ทิฏฐิอันนี้ บาลีใช้คำว่าทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ถ้าเราทำให้คนเป็นอริยะแล้วเนี่ยความสามัคคีมาเอง ความเป็นพวกพ้องเดียวกันมาเองความเมตตากันความสามัคคีกันมาเองอัตโนมัติเลย พระองค์บอกข้อหกเนี่ยเป็น ธรรมยอดยึดคุมธรรมหกประการนี้ไว้งั้นความสามัคคีกันทำยังไงสร้างคนให้เป็นอริยะให้ได้ สร้างคนให้เป็นอริยะจับนั่งสมาธิ ฟังสุตตะให้เห็นการเกิดการดับ